แนวคิดของการที่เราทำไมต้องมาปลูกข้าวนะครับ ชาวบ้านชาวนาที่อยู่รอบข้างพื้นที่แห่งนี้เนี่ยเขาปลูกข้าวโดยใช้วิธีแบบดั้งเดิม คือปลูกข้าวนาหว่าน ผมก็ไปถามว่าทำไมทำแบบนี้มากี่ปี เขาบอกทำมาสองชั่วคนแล้ว ผลผลิตต่อไร่ก็ไม่ดี มันก็จะกลายเป็นการทำธุรกิจแบบทำนาที่แบบจนสู่รุ่นอ่ะ ผมก็เลยมีแนวคิดว่าเรามีพื้นที่ ที่เหลือตรงนี้ผมขอให้ชาวบ้านเนี่ยมาเรียนรู้กับพื้นที่ของ ซี ดี ได้ไหม เราจะเป็นเหมือนแปลงพื้นที่ตัวอย่าง ซึ่งเราใช้พื้นที่ณเวลานี้ปีนี้เนี่ย มีอยู่ประมาณสัก เจ็ดถึงแปดสิบ ไร่ในการที่เราปลูกข้าว ถามว่าลูกค้า ซี ดี ณเวลานี้เนี่ยมีทั่วโลกนะครับ โดยเฉพาะจีนกับญี่ปุ่นเนี่ย เขามีความเขาบอกถ้า ซี ดี คิดทำข้าวเป็นสายพันธุ์ข้าวแบบเฉพาะของ ซี ดี และเป็นลักษณะของแนวคิดแบบนี้เนี่ยเขายินดีรับซื้อเลยให้แพ็คเป็นกิโลสูญญากาศเนี่ยเขายินดีรับซื้อหมด เราผลิตข้าวเนี่ยต่อไร่นะครับเราจะได้รายได้อยู่ประมาณสัก ห้าหมื่น บาทต่อไร่ ซึ่งซึ่งเรื่องนี้ผมว่ามันจะเป็นที่ฮือฮามาก ถ้าเราทำสามารถทำรายได้ต่อไร่เนี่ยห้าหมื่น บาท ซึ่งเราก็จะได้กระจายให้กับเกษตรกร ถามว่าเกษตรกรคุณไม่ต้องมาปลูกข้าวเองทำเอง ซี ดี จะเป็นคนลงทุน แต่เอาโน้ตฮาวไปให้เทคโนโลยีไปให้นะครับ แล้วเอาวิชาการไปให้ คุณมีหน้าที่แค่ ทำตามที่เราบอกปลูกข้าวคันนาข้าวเตรียมอย่างนี้ทำแบบนี้แล้วคุณเฝ้าข้าวนะเก็บเกี่ยวข้าว
เราอยากให้เด็กได้เรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ เพราะว่าการเรียนรู้ด้วยตัวเองมันจะทำให้มีความสุข เราบอกว่าวันนี้เราจะมีกิจกรรมปลูกข้าวในวันแม่นะ เด็กๆบางคนก็จะกลัวในเรื่องของการปลูกข้าว แต่เราบอกว่า เอ๊ะ เรามาถ่ายรูปด้วยกันปลูกข้าวในวันแม่ แล้วก็เอารูปไปส่งให้แม่อย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เด็กรู้สึกว่า เออ มันดีนะ เรา เรา เราถ่ายรูปแล้วเราได้รูปไป ไปให้แม่ดู
แต่ในช่วงที่เราทำนาสี่เดือนเนี่ยเราก็จะมีพิธีกรรมย้อนย้อนพิธีกรรมโบราณ เช่นว่าการเตรียมต้นกล้าทำยังไง ในระหว่างเตรียมต้นกล้าเรามีพิธีกรรมการแสดงอะไรบ้างของวัฒนธรรมโบราณนะครับ การเกี่ยวข้าวทุกอย่างมันจะมีพิธีกรรมโบราณที่เรา ไม่ไม่เคยเห็นมาก่อน อันนี้คือเราอยากจะให้ปลูกฝังให้กับเด็กเยาวชน ถึงต้องได้จัดงานสอนลูกให้ปลูกข้าว เพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเดี๋ยวนี้ให้เข้าไปดำนาแต่ละต้นเนี่ยผมว่ามันยาก ซึ่งตอนนี้เราได้เทคโนโลยีนี้จากญี่ปุ่น ซึ่งเขามอบเครื่องให้เรามาใช้ฟรีๆเลยนะครับ
えっと、この間ね、あの、私の友達の、えー田んぼに行ったら、
ไปที่
えー、いっぽんがね、
นาของเพื่อน
えー、さんぼんにしかなってませんでした。
ก็คือในเมืองไทยอะนะคะ นาไปนาข้าวของเพื่อนของเขา เขาบอกว่าหนึ่งต้น มีแค่สามกอ แตกสามกอ
これを、あの、いっぽんがさんぼんになるのを分月と言います。
ภาษาญี่ปุ่นคือการแตกกอเรียกว่าบุงเกสึหนึ่งเป็นสามนะคะ
えー、それがいっぽんがさんぼんにしかならないと、えー、こういうふうに、あの、狭くね、植えるようになるんで、えー、これを日本では、えー、分蘖力の高い、えー、稲を育てて、それをこう広く植えると、これが広がるんで、太陽の光をね、あの、たくさん受けれるようになるんで、そうすると、たくさんお米が取れるようになるんで、まあ、それをね、えー、タイの皆さんに、あの、お知らせするっていうか、教えるっていうようなことが、まあ、できたらいいなと思ってます。
ก็คือต้นข้าวหนึ่งต้นมันแตกกอสามกอนะคะ แต่ในขณะที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาหนึ่งต้นเนี่ยเขาพยายามให้แตกให้มากที่สุด อย่างที่เมื่อกี้เขาทำมือนะ อย่างแคบๆนี่แบบไทย แต่แบบญี่ปุ่นเนี่ยกอแยกเลย นั่นคือเป้าหมายนะคะ เขาก็เลยอยากจะเอาเนี่ยมาสอนให้คนไทยทราบ
そうすると病気にもなりにくくなって、で、光をたくさん受けることができるんで、で、そうするとお米がたくさん取れるっていうことになります。
ทีนี้การที่มันแตกกอเยอะเนี่ยมันก็คือรับแสงได้ดีนะคะ การรับแสงได้ดีก็คือสามารถสังเคราะห์แสงได้ดี เพราะฉะนั้นผลผลิตก็จะดีนะคะ ในขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งก็คือว่าโรคเป็นโรคน้อยนะคะ ก็จะแข็งแรงค่ะ
คือการปลูกข้าวบ้านเราเนี่ยเวลาเขาปลูกเนี่ยบางทีเขาใช้ ใช้เมล็ดพันธุ์ปริมาณเยอะบางทีเขาไม่รู้หรอกเขาใช้เมล็ดพันธุ์เท่าไหร่เขาใช้เป็นกำแล้วก็หยอดไปเพื่อแยก ปรากฏว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้เมล็ดพันธุ์หนึ่งเมล็ดพันธุ์เนี่ย หนึ่งเมล็ดเพาะนะครับ สามารถที่จะเอาไปหนึ่งต้นเนี่ยแตกกอได้ประมาณสองร้อยกอ ผมผมแปลกใจมากคือเขาสาธิตให้ผมดูแล้วมีมีมีเอกสารให้ผมอ่านเนี่ย ในหนึ่งเมล็ดพันธุ์ที่เขาคัดเมล็ดพันธุ์อย่างดีนะครับคือเขามีวิธีคัดเมล็ดพันธุ์ในข้าวหนึ่ง หนึ่งกิโลเนี่ยมันอาจจะใช้ได้อยู่ประมาณแค่ส่วนเดียวแต่ในหนึ่งเม็ดที่เขาไปใช้เนี่ยเหมือนมันคัดต้นกล้าที่แข็งแรงแล้วไปปลูกไปเพาะนะฮะใช้เวลาเพาะเลี้ยงเหมือนเราเลี้ยงลูกลูกอ่อนเลยหลังจากนั้นเขาเอาหนึ่งต้นเนี่ยไปปลูกซึ่งเทคโนโลยีอย่างเงี้ยมันง่ายมากแต่คนไทยไม่ค่อยทำคนไทยบอกว่าการดำนาเนี่ยมันยากมันปวดหลังแต่ญี่ปุ่นเขาบอกว่าแน่นอนมันก็ปวดหลังจริงอ่ะเขาเลยใช้พัฒนาเครื่องดำนาเครื่องขนาดเล็กนะครับขนาดเล็กเลยดำนาไถไปเนี่ยมันก็หยอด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 ทีละต้นทีละต้นได้ ผมก็เลยคิดว่าเราน่าจะเป็นโมเดลต้นแบบว่าอันนี้คือสิ่งที่เราสามารถเพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้เขาได้มากขึ้นต่อไร่
えー、大事なとこは、えー、苗の作り方っていうか、えー、苗を作るということにどれだけ情熱っていうか力っていうか手間をかけるかっていうことですね。
นั่นก็คืออยู่ที่การทำกล้าค่ะ ถ้าเราทำกล้าได้อย่างดีที่สุดนะคะ หรือว่าสร้างพลังให้ลงลงทุนลงแรงให้กับกล้าให้ดีที่สุดเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ค่ะ
เริ่มกระบวนการทั้งหมดนะลงพื้นที่ได้รู้จักข้าวได้รู้จักกล้าข้าวนะครับเด็กก็จะรู้สึกเออมีความสุขที่อยากจะทำบางคนเราบอกว่าแค่ปลูกประมาณสักสิบยี่สิบกอนะครับเด็กก็บางคนโอ้ ก็พอแต่บางคนมันสนุกกว่าที่เราเราบอกเลยครับเขาก็จะไปไปไปทำต่อครับอันนี้เป็นความรู้สึกที่เด็ก มีความสุขที่ร่วมกับกระบวนการของเราครับ วันนี้เราเอากล้าข้าวก่ำดอยสะเก็ดนะครับมาปลูกแล้วก็เขาก็ถามว่าเอ๊ะข้าวก่ำดอยสะเก็ดคือข้าวอะไรแล้วก็บอกว่าเป็นข้าวเหนียวข้าวก่ำดอยสะเก็ดมันเป็นเป็น ไอ จี ของอำเภอดอยสะเก็ดนะครับแต่สามารถที่ปลูกที่แม่ออนได้นะครับพื้นที่ใกล้กันนะครับแล้วก็จะมีข้าวแก้วล้านนาอย่างเงี้ยเราว่าวันนี้เรามีสี่ประเภทนะครับมีข้าวแก้วล้านนามีข้าวก่ำดอยสะเก็ดข้าวแก้วล้านนาเป็นรวมเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็ข้าวมะลิหนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วจะมีพิเศษอีกอันหนึ่งวันนี้มีมีชาวต่างชาติเป็นเพื่อนนะเขาก็จะเอาข้าวญี่ปุ่นมาร่วมร่วมร่วมกิจกรรมกับเรามันเลยรู้สึกว่าอ๋อ เราไม่ใช่อยู่ประเทศไทยเราไม่ใช่อยู่ที่แม่ออนเรากำลังอยู่บนพื้นโลกที่มีคนต่างชาติไม่ว่าจะเป็นคนญี่ปุ่นคนต่างชาติคนอื่นๆนะครับที่มีมาทำกิจกรรมร่วมกับเราเด็กก็เลยสนุก
คือเราพยายามเอาพันธุ์ข้าวท้องถิ่นของท้องถิ่นเช่นข้าวข้าวกะเหรี่ยงข้าวก่ำข้าวดอยสะเก็ดอะไรต่างเนี้ยเรามาปลูกในพื้นที่แล้วเรา mix mix เป็นสายพันธุ์ของ ซี เอ ดี แล้วก็สร้างเรื่องราวของการจัดกิจกรรมการปลูกข้าวเริ่มตั้งแต่การดำนาข้าวเรื่องนี้สิ่งที่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาให้ความสนใจคือ ซี เอ ดี เพราะว่า ซี เอ ดี กลับไปย้อนในอดีตเมื่อ ห้าหกสิบ ปีก่อนว่าเราจัดกิจกรรมปลูกข้าวแบบนี้สอนให้ลูกปลูกข้าวยังไงบ้างซึ่งผมได้ได้เจออาจารย์ท่านหนึ่งท่านเป็นนักวิชาการญี่ปุ่นเนี่ยท่านเอาเทคโนโลยีในการ ถ่ายทอดเทคโนโลยีการปลูกข้าวมาสอนให้กับชุมชนชาวบ้านอันนี้ผมว่าชาวบ้านอาจจะต้องเกิดการปรับเปลี่ยนเรียนรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยคุณจะปลูกข้าวแบบเดิมไม่ได้นะนะเพราะว่าถ้าคุณแบบเดิมๆเนี่ยคุณจะได้ผลผลิตต่อไร่ แค่ประมาณ ไร่หนึ่งแค่หก ขายข้าวได้ประมาณสักไม่เกินผมว่าไม่เกิน หกเจ็ดร้อย กิโลต่อไร่ผมตกใจนะครับญี่ปุ่นท่านอาจารย์ท่านนี้เนี่ยท่านปลูกข้าวโดยไม่ใช้สารเคมีแกบอกว่าแกปลูกข้าวพันธุ์ญี่ปุ่นเนี่ยแกได้ผลผลิตต่อไร่นะครับประมาณ สองพัน กิโล สองตันต่อไร่นะครับและเหลือผลผลิตข้าวแห้งแล้วเนี่ยเหลือประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบกิโลต่อไร่เนี่ยผมว่าเป็นผลผลิตแล้วก็ที่ที่มันมันมันดีสามารถเอามาพัฒนาในท้องถิ่นได้
ข้าวของเราต่างจากคนอื่นคือมีแปลงข้าวก่ำและข้าวแก้วก่ำนี่จะเป็นสีดำสีม่วงเนาะสลับกับสีเขียวมันก็จะสวยอีกแบบนึงเราเคยไปป่าโปงเปียงเราเคยไปที่อื่นมันก็จะเป็นเขียวหมดแต่ที่นี่พิเศษหน่อยจะเป็นสลับสีเป็นตาหมากรุกเป็นดำเป็นเขียวก่ำนะก่ำเขียวเนี่ยครับมันก็สวยอีกแบบหนึ่งครับ
今日、あの、挨拶の時にも言ったけど、え、日本で同じような田植え祭り、稲刈り祭りをして、要するにその農業の大切さ、え、お米の大切さ、そういうふうなものを子どもたちにね、その、教える。で、えー、うん、キリスト教では、あの、えー、ご飯を食べるときに、えー、神様に感謝してね、えー、あの、お米を食べ、ご飯食べますけど、日本は絶対そんなことしませんね。で、いただきますっていう、あの、言葉で言いますけど、それは農家さんや、それからご飯を作ってくれたお母さん、お父さんに感謝して、それで、あの、ご飯を食べるっていうのが、えー、日本の心なんですけど、まあ、そういう、えー、お米の大切さと、えー、日本の心、えー、そういうのを、えー、未来の子どもたちに伝えていかなきゃいけないと思って私はやってますけど、同じように、まあ、タイでもそういうふうなことがもうすでに、えー、始まってるっていうかやってるっていうのは、まあ、私も非常に嬉しく思います。
ผมดีใจมากนะครับที่ได้เห็นบรรยากาศนี้เพราะว่าผมที่ญี่ปุ่นผมก็ส่งเสริมเด็กเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราให้ความสำคัญกับกิจกรรมอย่างนี้นะคะผมก็จัดกิจกรรมงานเนี้ยว่าให้เด็กมามีการเรียนรู้เรื่องการดำนาอะไรให้เห็นคุณค่าของข้าวนะคะโดยเฉพาะแบบเอ่อเราเคยเห็นศาสนาคริสต์อะเวลาเขาจะกินข้าวก็ต้องเป็นขอบคุณพระเจ้าใช่ไหมฮะแต่ของญี่ปุ่นอ่ะเขาไม่ไม่ขอบคุณพระเจ้าเขาจะบอกใช้คำว่าอิตาดาคิมัสอิตาดาคิมัสก็คือขอบคุณชาวนาขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ให้เขาได้กินข้าวนะคะนั่นเองเขาเลยบอกว่าคนญี่ปุ่นกับข้าวกับ
はい。
การขอบคุณนะคะเป็นสิ่งที่หัวใจสำคัญมากแล้วก็มองว่าสิ่งที่ที่นี่เนี่ยพยายามที่จะถ่ายทอดให้กับรุ่นรุ่นต่อไปเขาดีใจมากเลยเป็นเหมือนสิ่งที่เขาอยากทำและทำอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ
ถ้าเราทำเหมือน ซี เอ ดี กำลังทำ ถ้า ซี เอ ดี ทำปีนี้ ปีต่อต่อไปมันก็จะมีเออมันมีความสุขในเรื่องของการทำเราก็จะรู้สึกว่ามันมีความสุขในเรื่องของการการทำกิจกรรมที่ ที่ให้ทุกคนมีส่วนร่วม ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของนา ไม่ว่าจะเป็นผู้ดำนา ไม่ว่าจะเป็นผู้รับจ้างดำนา ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นครูเป็นใครก็แล้วแต่ที่สนใจเรื่องของการดำนา การปลูกข้าวนะครับ มันก็จะรู้สึก เออ มันเหนื่อยนะ แต่มันมันเหนื่อยแต่มันมันยิ้มในความเหนื่อยมันก็มีความสุขที่เราได้ทำไปเห็นผู้คนมีความสุขเราเราส่งความสุขคนอื่น คนอื่นก็จะได้ความสุขจากเราอย่างเงี้ยครับ
ผมใช้คอนเซปต์ว่าปลูกด้วยรักส่งมอบความห่วงใยด้วยใจ ก็คือหมายถึงว่าลูกค้าคนจีนคนหนึ่งหรือญี่ปุ่นคนหนึ่งต่างชาติคนหนึ่งอยากจะลงทุนปลูกข้าวหนึ่งไร่เนี่ยได้ผลผลิตสมมติว่าได้ผลผลิตมาแปดร้อยถุงแปดร้อยกิโลเนี่ย จะให้ส่งให้ให้ใครล่ะญาติพี่น้องอยู่ที่ไหนล่ะอากงอาม่าอาซิมอาซอหรือญาติอยู่ที่ไหนก็ส่งมาเราจัดส่งให้ถึงบ้านเซอร์ไพรส์ให้เขาเลยว่าเฮ้ยคุณจะได้รับข้าวที่ผมเป็นคนปลูกให้คุณนะในระหว่างปลูกถ้าผมมีเวลาผมก็มาดูแลผมเอาลาดญาติพี่น้องเอาลูกหลานมาดำนาเกี่ยวข้าวอันนั้นเขาจะได้ซึมซับวัฒนธรรมของของประเทศไทยล้านนาคุณจะได้เห็นบรรยากาศของล้านนาโบราณเลยว่าการทำนาแบบโบราณเสร็จเขาก็มาลงแรงลงหองหอมกันแล้วก็มากินข้าวม่วนซื่นกันอะไรเงี้ยนะครับผมมองว่ามันเป็นกิจกรรมที่เสริมสร้างความสัมพันธ์ของครอบครัวให้เด็กเรียนรู้ว่าบุญคุณของข้าวเนี่ย มีประโยชน์อย่างไรบ้าง
で、まだまだその自然栽培だとか有機栽培の研究っていうのはまだまだ全然できてないんで、で、それがこれからその日本でもタイでもどういうふうにしたら、えー、慣行栽培と同じ、さらにもっとたくさん取れるっていうやり方っていうのは必ずあるんで、で、それをどんどんあのみんなでね、あの研究しないといけないと思います。
คือณตอนนี้เนี่ยในเรื่องการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องออร์แกนิกกับเรื่องเอ่อการปลูกแบบธรรมชาตินะคะยังมีน้อยนะคะแกก็เลยบอกว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราวิจัยจริงๆเราก็จะรู้ว่ามันสามารถดีกว่าแบบที่ปกติได้นะคะแล้วก็อยากจะชวนทุกคนมาช่วยกันทำ
เด็กจะมีสักกี่คนที่จะไปกับเรา แต่อย่างน้อยมันอย่างน้อยเด็กต้องมีคนใดคนหนึ่ง ต้องมีคนใดคนหนึ่ง ที่ที่คิดเหมือนเราอาจจะเป็นคนที่ไม่พูดเลย แต่ซึมซับซึมซับในกระบวนการพวกนี้แล้วเขาเขาก็จะมาเหมือนเหมือนว่าเราปลูกข้าววันแม่วันนี้เขาเขาตอนนี้เขามีลูกแล้วนะเขาก็จะพาลูกเขามามาดำนากับเราเนี่ย มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันจะเป็นการจุดประกายเนาะจุดจุดประกายในเรื่องของความกระตือรือร้นในเรื่องของการรักสิ่งแวดล้อมในเรื่องของการรักสุขภาพเนี่ยครับ
ท่านอาจารย์ญี่ปุ่นท่านเนี่ยท่านท่านบอกผมมาคำหนึ่งว่า แกสอนเขานะฮะสอน สอนเด็กญี่ปุ่นว่าในการกินข้าวทุกครั้งเนี่ยให้ขอบคุณ ให้ขอบคุณใครรู้ไหม ขอบคุณชาวนา <laughs> ขอบคุณพ่อแม่ที่หาข้าวดีๆขอบคุณชาวนาที่ปลูกข้าวดีๆให้เขา ระลึกถึงชาวนาอะไรเงี้ยครับแล้ว ทางถ้า ซี ดี จัดกิจกรรมนี้เสร็จแล้วเนี่ยแกพร้อมที่จะเอาไปบอกให้กับในในเทศกาลต่อไปเนี่ยไปบอก คนญี่ปุ่น ครอบครัวญี่ปุ่นมาท่องเที่ยว มันเกิดกิจกรรมท่องเที่ยวเลยฮะในในในหน้าฝนแล้วกลับมาพักแล้วกลับมาพักซึ่งผมอาจจะต้องสร้างที่พักเป็นบ้านไม้ปลายนาซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยเป็นคือความสุขในชีวิตและที่จะหาไม่ได้อีกแล้วนะครับในบรรยากาศอย่างนี้นะครับ
มาเกี่ยวข้าวด้วยกันแล้วก็ทำมาจะมากินข้าวด้วยกันกินข้าวกำกินข้าวแก้วกินข้าวเจ้ามะลิ